โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา present เรื่องของความน่าจะเป็นเบื้องต้นในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สี่ทับหนึ่งนะครับ หัวข้อที่เรียนนะครับจะมี หนึ่ง. การทดลองสุ่ม สอง. ปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space และ สาม. ความน่าจะเป็นครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ความหมายของความน่าจะเป็นก่อนนะครับ ความน่าจะเป็นก็คือโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น ซึ่งมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ถ้าความน่าจะเป็นเท่ากับศูนย์หมายถึงเหตุการณ์นั้นไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งหมายถึงเหตุการณ์นั้นต้องเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าความน่าจะเป็นอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งหมายถึงเหตุการณ์นั้นอาจเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ สูตรความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ครับ หัวข้อที่หนึ่ง การทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มคือการทดลองที่ไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้แน่นอนล่วงหน้า เช่น การโยนเหรียญ การถอยลูกเต๋า มาดูตัวอย่างนะครับ สุ่มหยิบไพ่หนึ่งใบจากสำรับไพ่ห้าสิบสองใบ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้ จะโจทย์ให้มานะครับจะมี สองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งไพ่โพแดงกับข้อที่สองไพ่หมายเลขเจ็ด มาดูเฉลยกันนะครับ ไพ่โพแดงมีทั้งหมดสิบสามใบ ก็คือในไพ่โพแดงจะมีทั้งหมดสิบสามใบจากไพ่ทั้งหมดห้าสิบสองใบนะครับ โดยใช้สูตรของอันนั้นก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ จะได้เป็น สิบสาม ส่วน ห้าสิบสอง แล้วหลังจากนั้นนำเอา สิบสาม มาหารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ หนึ่งส่วนสี่ ครับ มาดูข้อสอบนะครับ ไพ่หมายเลขเจ็ดก็คือ ในไพ่หมายเลขเจ็ดจะมีทั้งหมดสี่ใบ และในสี่ใบนี้จะจะแบ่งออกเป็นดอลละหนึ่งใบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สี่ ส่วน ห้าสิบสอง นะครับ แล้วนำเอาสี่นะครับไปหารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ หนึ่งส่วนสิบสาม นะครับ
ตัวอย่างข้อที่สองนะครับ สุ่มเลือกนักเรียนหนึ่งคนจากห้องที่มีนักเรียนชาย สิบสอง คน และนักเรียนหญิง สิบแปด คน จงหาความน่าจะเป็นที่สุ่มได้ อันดับแรกเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ นักเรียนชายกับนักเรียนหญิง อันดับแรกเราก็ต้องรู้นักเรียนทั้งหมดก่อนนะครับ เอานักเรียนชายมาบวกกับนักเรียนหญิง ก็จะได้ สามสิบ นะครับ เราจะใช้สูตร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ นักเรียนชายจะได้เท่ากับ สิบสอง ส่วน สามสิบ นะครับทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะเท่ากับ สอง ส่วน ห้า นะครับ นักเรียนหญิงจะเท่ากับ สิบแปด ส่วน สามสิบ นะครับทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะเท่ากับ สาม ส่วน ห้า ครับ
สองนะครับปริภูมิตัวอย่าง หรือ sample space sample space คือเซตของผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้จากการทดลองสุ่ม ตัวอย่างนะครับ โยนเหรียญสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้ง จงเขียน sample space แต่ละเหรียญจะมีสองผลลัพธ์ คือหัวและก้อย sample space คือหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยตัวอย่างที่สองนะครับทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก จงเขียนเป็น sample space ลูกเต๋ามีหน้าตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะครับ sample space คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกครับ
สาม ความน่าจะเป็นเหตุการณ์ Event หรือคำย่อก็คือ E นะครับ ก็คือเซตของผลลัพธ์ที่สนใจภายใต้ Sample Space นะครับ
ตัวอย่าง ทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก หนึ่งครั้ง กำหนดให้ S เป็น sample space ของแต้มที่เป็นไปได้ E เป็นเหตุการณ์ที่ได้แต้มเป็นจำนวนคี่ ดังนั้น S เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก E เท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า P E เท่ากับ สามส่วนหก ตัดกันเหลือหนึ่งส่วนสอง
ตัวอย่างของผมนะครับ โยนเหรียญสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้งกำหนดให้ S เป็น sample space ของเราที่เป็นไปได้ S จะเท่ากับหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก้อยก้อย E เป็นเหตุการณ์ที่ได้หัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ E จะต้องเป็นหัวหัว หัวก้อย แล้วก้อยหัวครับ โดยที่เราใช้สูตร P E เท่ากับ N E ส่วนด้วย N S นะครับ N E เนี่ยจะมีสามจำนวนคือหัวหัว หัวก้อย แล้วก้อยหัวครับ จะเป็นสามแล้วก็ส่วนด้วย N S นะครับ N S จะเป็น H H หรือหัวหัวครับ แล้วก็หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยครับ โดยที่จะมีสี่จำนวน จะได้เป็น N E ส่วนด้วย S หรือก็คือสามส่วนสี่ครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ